Hermit เป็นคนราศีกันย์แล้วก็พิจิกนะคะ ก็จะมีศุกร์วันศุกร์วันอาทิตย์ราศีกันย์แล้วก็ราศีพิจิกเดทนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไม่มีธาตุลมนะคะจากไพ่อันนี้ก็เรียกว่าเขานะคะเป็นคนที่เอ่อตอนนี้นะคะน่าจะตื่นรู้แล้วนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่ the best นะคะ อันนี้เป็นไพ่ Queen นะคะ เป็น Empress นะคะ The Earth Mother นะคะ ก็เอ่อมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะสำหรับอันนี้นะคะก็คือ Hermit นะคะ มีการทบทวนนานมากเลยนะคะ ก็ตื่นรู้แล้วนะคะว่าคุณเป็นเอ่อคนที่ดีที่สุดนะคะ ก็สำหรับเขานะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะ Harvest นี่ก็คือเบอร์ ยี่สิบ คือ Judgment นะคะ Judgment เป็นไพ่เวรกรรมนะคะ เป็นเวรกรรมคู่กรรมหรือการตัดสินการจบจากอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเอ่อ The Lord of Shadow นะคะนี่ก็คือจบไปแล้วเหมือนกันนะคะ ก็จบแล้วเริ่มใหม่เขาก็น่าจะเป็นคนเก่านะคะ แต่ว่าเขายังมีความรู้สึกเอ่อมีความเรียกว่ายังมี passion มีความปรารถนาอยู่นะคะกับคุณที่จะสานต่อนะคะ Knight of Wands นะคะก็จะเดินทางมานะคะ Knight of Wands นี่จะเป็นเอ่อไพ่ไม้ก็จะค่อนข้างเร็วนะคะ ก็จะมี passion นิดนึงนะคะ แล้วก็ได้ The Sun ด้วยนะคะ ก็คือคุณยังเป็นเป้าหมายน่ารักสว่างสดใสสำหรับเขานะคะ ก็ทำอะไรก็จะสำเร็จนะคะ ก็เรียกว่าจบแล้วเริ่มใหม่ยังมีแสงสว่างปลายอุโมงค์นะคะ แล้วไอ้แสงสว่างนี้ก็คือ The Sun นั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นเรื่อง เอ่อในอดีตหรือว่าเป็นเรื่องที่เขากังวลนะคะ ถ้าห้าไม้นี่ก็คือมีความวุ่นวายหรือมีคนเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์นะคะ มีมือที่สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็อาจจะมีคนนอกเข้ามาวุ่นวายหรือสังคมพ่อแม่สิ่งแวดล้อมพี่น้องนะคะ แต่ว่าภายใต้เอ่อความวุ่นวายนี้นะคะ เขาก็เป็น King of Cup นะคะ ก็คือ King of Chalice อันนี้ก็คือมีความอุดมสมบูรณ์ มีคนที่เป็นคนที่เอ่อเป็นคนคลั่งรัก เป็นคนเจ้าชู้นะคะ แล้ว King of Cup ก็คือเป็นตัว King ด้วยนะคะ ก็เรียกว่ายังรู้สึกรักอยู่นะคะ แต่ว่าภายใต้นี้ค่ะ มันมีความวุ่นวายที่เขาจะต้องไปจัดการนะคะ เป็นคนนอกสังคมพ่อแม่สิ่งแวดล้อมที่อาจจะไม่เห็นด้วย หรือว่าเป็นมือที่สาม สี่ ห้า อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ King of Cup มาขยายใต้สองเหรียญนะคะ ก็เลยทำให้เกิดความลังเลนะคะ ที่ว่าเออจะเอายังไงดีนะคะสองเหรียญคือโยนไปโยนมาค่ะ แต่สองเหรียญก็คือ Infinity Balance นะคะ ก็คือเออยังวนเวียนอยู่ในในชีวิตหรือในวงจรของคุณนะคะ ก็คือ Infinity ไม่จบนะคะ เป็นเลขแปด ส่วนอันนี้นะคะ ก็สี่ไม้นะคะ มีความมั่นคงลงหลักปักฐานเป็นครอบครัวนะคะ ใบนี้หมายถึงไพ่แต่งงานได้นะคะ แล้วก็สี่ไม้มาขยายด้วยสองถ้วยกับ Knight of Chalice ก็คือ Knight of Cup นะคะ Knight of Cup ก็จะแทนไพ่เอ่อเพศ แอล จี บี ที ได้นะคะ มาขยายตรงนี้ก็คือเอ่อสิ่งที่เขาคิดนะคะ จะเอ่อคิดไปถึงความมั่นคงปลายทางเป็นครอบครัวนะ ลงหลักปักฐานสร้างเอ่ออาชีพอะไรทำงานด้วยกันไปเลยนะคะไพ่นี้ก็อย่างที่บอกเป็นไพ่แต่งงานก็ภายใต้นี้ขยายออกมาก็มีความเอ่อยังมีความเป็นคู่มีความรักอยู่นะคะสองถ้วยนะคะ แล้วขยายด้วย Knight of Cup อีกนะคะ ก็สุดๆไปเลยไพ่ถ้วยเต็มเลยนะคะ ก็จากนั้นไพ่รวมก็เป็นประมาณนี้ค่ะ